จิรังติฏฐตุสัทธัมโมโลกัสมิง ขอพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสถิตสถาพรอยู่ในโลกใบนี้ตลอดกาลนาน ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนร่วมงานปฏิบัติธรรมที่มูลนิธิธรรมะคลายทุกข์ บ้านหนองปลวกตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี หลักสูตรการปฏิบัติอานาปานสติสามวันสามคืนเริ่มงานวันที่ สี่ ห้า หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคลโดยการตั้งกองทุนหนุนกองธรรม เพื่อเผยแผ่พระธรรมทางวิทยุและทีวีเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ทำการทอดพระป่าในวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา จึงขอเรียนเชิญท่านสาธุชนมาร่วมบำเพ็ญบุญและปฏิบัติธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระมหาบุญช่วย ปญฺญาวชิโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม และ ศูนย์ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สุขโขปุญญสะอุจโย การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ ขออนุโมทนาสาธุ